อนัตตลักขณสูตร คือสูตรที่ แสดงลักษณะ คือเครื่องกำหนดว่า เป็นอนัตตา เป็นพระสูตรที่มีความสำคัญที่สุด พระสูตรหนึ่ง เนื่องจาก หลังจากที่ พระโคตมพุทธเจ้า ได้ทรงแสดงพระสูตรนี้แล้ว ได้บังเกิดพระอรหันต์ ใน พระบวรพุทธศาสนาห้าองค์ รวมทั้งพระองค์เป็นหก ซึ่งพระสูตรนี้ มีใจความเกี่ยวกับ ความไม่ใช่ตัวตนของรูป คือร่างกาย เวทนา คือความรู้สึกสุข ความรู้สึกทุกข์ หรือความรู้สึกเฉยเฉย สัญญา คือความจำได้หมายรู้ สังขาร คือความคิด หรือเจตนา วิญญาณคือ ความรู้อารมณ์ ทางตาทางหู ทางจมูกทางลิ้นทางกาย และใจ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า อายตนะหก อันได้แก่สัมผัสทางตา ทางหู ทางจมูก ทางกาย และใจ คือ ท่านพระอานนท์ ได้กล่าวไว้อย่างนี้คือ เอวเมสุตัง อันข้าพเจ้า คือพระอานนทเถระ ได้สดับมาอย่างนี้ว่า สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ใกล้เมืองพาราณสีณที่นั้นแล พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสเรียกภิกษุปัญจวัคคีย์ มาแล้วตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายรูป คือร่างกายนี้ ไม่ใช่ตัวตน หากว่ารูปนี้เป็นตัวตนแล้วไซ รูปนี้ก็คงไม่เป็นไป เพื่ออาพาธ ทั้งยังไม่ได้ตามปรารถนา ในรูปว่า ขอรูปของเราจงเป็นอย่างนี้เถิด อย่าได้เป็นอย่างนั้นเลย ก็เพราะเหตุที่ รูปไม่ใช่ตัวตน รูปจึงเป็นไปเพื่อ อาพาธ และไม่ได้ตามปรารถนาในรูปว่า ขอรูปของเรา จงเป็นอย่างนี้เถิด อย่าได้เป็นอย่างนั้นเลย ภิกษุทั้งหลาย เวทนา คือความรู้สึกอารมณ์ ไม่ใช่ตัวตน ก็หากว่าเวทนานี้ เป็นตัวตนแล้วไซ ก็คงไม่เป็นไปเพื่ออาพาธ ความลำบาก ทั้งยังได้ตามปรารถนา ในเวทนาว่า ขอเวทนาของเราจงเป็นอย่างนี้เถิด อย่าได้เป็นอย่างนั้นเลย ก็เพราะเหตุ ที่เวทนานั้น ไม่ใช่ตัวตน เวทนาจึงเป็นไปเพื่ออาพาธ และไม่ได้ตามปรารถนา ในเวทนาว่า ขอเวทนาของเรา จงเป็นอย่างนี้เถิด อย่าได้เป็น อย่างนั้นเลย ภิกษุทั้งหลายสัญญา คือความจำ ได้หมายรู้ ไม่ใช่ตัวตน ก็หากว่าสัญญานี้ เป็นตัวตนแล้วไซ ก็คงไม่เป็นไป เพื่ออาพาธ ทั้งยังจะได้ตามปรารถนา ในสัญญา ขอ สัญญาของเราเป็นอย่างนี้เถิด อย่าได้เป็นอย่างนั้นเลย ก็เพราะเหตุที่สัญญา ไม่ใช่ตัวตน สัญญาจึงเป็นไป เพื่ออาพาธ และไม่ได้ตามปรารถนา ในสัญญาว่า ขอสัญญา ความจำได้หมายรู้ของเราจงเป็นอย่างนี้เถิด อย่าได้เป็นอย่างนั้นเลย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สังขารทั้งหลาย คือสภาพที่เกิดกับใจปรุงแต่งให้ดีบ้างชั่วบ้าง ไม่ใช่ตัวตน ก็หากว่าสังขารนี้ เป็นตัวตนแล้วไซ ก็คง ไม่เป็นไป เพื่ออาพาธ ทั้งยังจะได้ตามปรารถนาในสังขารว่า ขอสังขารของเรา จงเป็นอย่างนี้เถิด อย่าได้เป็นอย่างนั้นเลย ก็เพราะสังขาร ไม่ใช่ตัวตน สังขารจึงเป็นไป เพื่ออาพาธ และไม่ได้ตามปรารถนา ในสังขารว่า ขอสังขารของเรา จงเป็นอย่างนี้เถิด อย่าได้เป็นอย่างนั้นเลย ภิกษุทั้งหลาย วิญญาณคือใจ ไม่ใช่ตัวตน หากว่าวิญญาณนี้ เป็นตัวตนแล้วไซ ก็คง ไม่เป็นไป เพื่ออาพาธ ทั้งยังจะได้ตามปรารถนา ในวิญญาณว่า ขอวิญญาณของเรา จงเป็นอย่างนี้เถิด อย่าได้เป็นอย่างนั้นเลย ก็เพราะเหตุ ที่วิญญาณไม่ใช่ตัวตน วิญญาณจึงเป็นไปเพื่ออาพาธ และไม่ได้ตามปรารถนา ในวิญญาณว่า ขอวิญญาณของเรา จงเป็นอย่างนี้เถิด อย่าได้เป็นอย่างนั้นเลย ภิกษุทั้งหลาย เธอจะสำคัญความข้อนี้เป็นไฉน รูปเที่ยงหรือไม่เที่ยง ภิกษุเหล่านั้นกราบทูลว่า ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์ หรือเป็นสุขเล่า ภิกษุเหล่านั้นกราบทูลว่าเป็นทุกข์พระเจ้าข้า ก็สิ่งใด ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรหรือที่เราจะตามเห็นสิ่งนั้นว่า นั่นเรา นั่น เป็นของเรา นั่นเป็นตัวของเรา ภิกษุเหล่านั้นกราบทูลว่า ไม่ควรเห็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลาย เธอจะสำคัญความข้อนี้เป็นไฉน เวทนาเที่ยงหรือไม่เที่ยง ภิกษุเหล่านั้น กราบทูลว่า ไม่เที่ยงเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่าภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่านั้นกราบทูลว่า เป็นทุกข์เจ้าข้า ก็เมื่อสิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์ มี มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรหรือที่เราจะเห็นสิ่งนั้นว่า นั่นของเรา นั่นเป็นของเรา นั่น เป็นตัวตนของเรา ภิกษุเหล่านั้น ทูลว่า ไม่ควรเห็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลาย เธอจะสำคัญความข้อนี้เป็นไฉน สัญญาเที่ยงหรือไม่เที่ยง ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่า ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์ หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า ก็สิ่งใด ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ ไม่มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรหรือที่เราจะตามเห็นสิ่งนั้นว่า นั่นของเรา นั่นเป็นของเรา นั่นเป็นตัวตนของเรา ไม่ควรเห็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลาย เธอจะสำคัญความข้อนี้เป็นไฉน สังขารเที่ยง หรือไม่เที่ยง ภิกษุเหล่านั้นกราบทูลว่า ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์ หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า ก็สิ่งใด ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวน เป็นธรรมดา ควรละหรือที่เราจะตามเห็นสิ่งนั้นว่า นั่นเรา นั่นเป็นของเรา นั่นเป็นตัวตนของเรา ไม่ควรเห็นอย่างนั้น พระเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลาย เธอจะสำคัญความข้อนี้เป็นไฉน วิญญาณเที่ยงหรือไม่เที่ยง ภิกษุเหล่านั้นกราบทูลว่า ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า ก็สิ่งใด ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรหรือที่เราจะเห็นสิ่งนั้นว่า นั่นเป็นเรา นั่นเป็นของเรา นั่นเป็นตัวตนของเรา ไม่ควรอย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลาย ก็เพราะเหตุนั้นแล รูปอย่างใดอย่างหนึ่ง ที่เป็นอดีต อนาคต และปัจจุบัน ภายในก็ตาม ภายนอกก็ตาม หยาบก็ตาม ละเอียดก็ตาม เลวก็ตาม ประณีตก็ตาม อยู่ไกลก็ตาม อยู่ใกล้ก็ตาม รูปทั้งหมดนั้น เธอทั้งหลายพึงเห็น ด้วยปัญญาอันชอบ ตามความเป็นจริงว่า นั่นไม่ใช่เรา นั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา ทั้งที่เป็นอดีต อนาคต และปัจจุบัน ภายในก็ตาม ภายนอกก็ตาม หยาบก็ตาม ละเอียดก็ตาม เร็วก็ตาม ประณีตก็ตาม อยู่ใกล้ก็ตาม อยู่ไกลก็ตาม เวทนาทั้งหมดนั้น เธอพึงเห็นด้วยปัญญาอันชอบ ตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่ใช่เรา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา สัญญาอย่างใดอย่างหนึ่ง ทั้งที่เป็นอดีต อนาคต และปัจจุบัน ภายในก็ตาม ภายนอกก็ตาม หยาบก็ตาม ละเอียดก็ตาม เร็วก็ตาม ประณีตก็ตาม อยู่ใกล้ก็ตาม อยู่ไกลก็ตาม สัญญาทั้งหมดนั้น เธอทั้งหลาย พึงเห็นด้วยปัญญาอันชอบ ตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่ใช่ เป็นเรา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา สังขารเหล่าใดเหล่าหนึ่ง ทั้งที่เป็นอดีต อนาคต และปัจจุบัน ภายในก็ตาม ภายนอกก็ตาม หยาบก็ตาม ละเอียดก็ตาม เลวก็ตาม ประณีตก็ตาม อยู่ใกล้ก็ตาม อยู่ไกลก็ตาม ดังนี้ สังขารทั้งหมดนั้น เธอพึงเห็นด้วยปัญญาอันชอบ ตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของของเรา นั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่ใช่เป็นเรา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา ความรู้เรื่องใดเรื่องหนึ่ง ทั้งที่เป็นอดีต อนาคต ปัจจุบัน ภายในก็ตาม ภายนอกก็ตาม หยาบก็ตาม ละเอียดก็ตาม เลวก็ตาม ประณีตก็ตาม อยู่ใกล้ก็ตาม อยู่ไกลก็ตาม ดังนี้ ความรู้เรื่องใดเรื่องหนึ่ง เธอทั้งหลายพึงเห็นด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่เรา นั่นไม่ใช่เป็นเรา นั่นไม่ใช่เป็นตัวของตนของเรา ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกผู้สดับแล้วอย่างนี้ ย่อมเบื่อหน่ายในรูป ย่อมเบื่อหน่ายในเวทนา ย่อมเบื่อหน่ายในสัญญา ย่อมเบื่อหน่ายในสังขาร ย่อมเบื่อหน่ายในวิญญาณ ย่อมเบื่อหน่าย ย่อมคลายกำหนัด ย่อมสิ้นกำหนัด จิตหลุดพ้น เมื่อจิตหลุดพ้นแล้ว ย่อมมีญาณอย่างรู้ว่า จิตหลุดพ้นแล้ว รู้ชัดว่าชาตินี้สิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ควรได้กระทำให้สำเร็จ กิจนั้นเพื่อเป็นอย่างนี้มิได้มีอีกแล้ว พระผู้มีพระภาคได้ตรัสอนัตตลักขณสูตรนี้จบลง ภิกษุปัญจวัคคีย์ต่างก็มีใจชื่นชมยินดี ในพระพุทธภาษิตของพระผู้มีพระภาค ขณะ ก็ขณะเมื่อพระผู้มีพระภาคกำลัง กำลัง ตรัส พระธรรมเทศนาพุทธภาษิตนี้อยู่ ปัญจวัคคีย์ก็มีจิตหลุดพ้นจากอาสวะ คือกิเลสที่เป็นผลของความเคยชิน แห่ง การเกิด คือกิเลส ทั้งหลาย คือหลุดจากอาสวะ เพราะไม่ยึดมั่นถือมั่นในอุปาทาน ดังนี้แล